ขอศาลให้โอกาสออก ใบเตย อาร์สยามร่ำไห้สะอื้นหนักขอศาลให้โอกาสออกจากคุกไปทำงานทำหน้าที่แม่ดูแลลูกและดูแลครอบครัวหลังแฟนหนุ่มของน้องชายเพิ่งเสียชีวิตก่อนสวมกอดกับดีเจแมน วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหนกระแสรายงานว่าศาลอาญานัดตรวจพยานหลักฐานคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี โดยเบิกตัวจำเลยทั้ง เจ็ด คนจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงกลางเดินทางมายังศาลในจำนวนนี้มีนายพัฒนพลกุลชรหรือดีเจแมนนางสาวสุธีวรรณกุลชรหรือใบเตย อาร์สยามนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังและแดริลยังสามีซาร่าคาซิงกินีรวมอยู่ด้วย บรรยากาศที่ห้องพิจารณาคดีเจ้าหน้าที่ได้นำตัวดีเจแมนใบเตยแดริลพร้อมจำเลยคนอื่นๆมายังห้องพิจารณาพบว่าใบเตยมีสีหน้าเศร้าหมองและเคร่งเครียดซึ่งก่อนที่ผู้พิพากษาจะขึ้นนอบัลลังก์ดีเจแมนได้โอบกอดใบเตยพร้อมพูดคุยกันและจับมือใบเตยตลอดเวลามีจังหวะหนึ่งที่ใบเตยดีเจแมนและลูกน้องชายใบเตยจับมือกันสามคนแล้วร่ำไห้ออกมาขณะที่ซาร่าได้เดินเข้ามาพูดคุยให้กำลังใจแดริลก่อนเดินเข้าห้องพิจารณา ระหว่างการพิจารณาคดีผู้พิพากษาอนุญาตให้จำเลยในคดีสามคนได้แก่แดริลดีเจแมนและใบเตยลุกขึ้นแถลงขอความเป็นธรรมต่อศาลโดยใบเตยได้กล่าวขอให้ศาลให้โอกาสตนเองออกไปทำงานเลี้ยงชีพและทำหน้าที่แม่ดูแลลูกและครอบครัวเนื่องจากแฟนหนุ่มของน้องชายเพิ่งเสียชีวิตไม่นานมานี้โดยดีเจแมนและใบเตยสวมกอดกันโดยที่ใบเตยร้องไห้สะอื้นออกมาอีกครั้ง ทั้งนี้หลังการแถลงขอความเป็นธรรมเสร็จสิ้นยังอยู่ในระหว่างการพิจารณานัดตรวจพยานของผู้พิพากษาซึ่งยังไม่มีแน่ชัดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่